นางตัดกี่คืนแล้วครับเนี่ย
วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมสวนทุเรียน
นางตัดกี่คืนครับเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่สวนยางพารา
สองคืนหยุด
สวนนี้ก็เป็นของน้าสาวผมเองนะครับ แปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งที่ ยังเปิดกรีดอยู่นะครับ
อ๋อ
วันนี้วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับผม
ก็ดีนะครับหน้าแล้งก็
แปลงอื่นก็ทยอยปิด
ของที่กรีดเอา
กันไปหมดแล้วนะครับ
นี่
เหลือแต่แปลงของน้าผม แปลงนี้ก็ยังเป็นอีกแปลงหนึ่งครับที่ยังเปิดอยู่
นี่
เพราะว่าทั้งมีทั้งคนที่กรีดข้ามแล้ง
นางตัดมากี่คืนแล้วครับเนี่ย
และคนที่ปิดไปแล้วนะครับ สำหรับแปลงนี้ก็เป็นพันยาง
โอ้โหยางออกเลยนะมันเริ่มไม่ออกแล้วนะครับเพราะว่า
หกศูนย์ศูนย์ ครับ แปลงนี้ก็ประมาณหกไร่นะครับ
อ๋อนี่มันผัดใบจนมีใบใหม่มาแล้วเนาะ
น้าคนนี้เขากรีดคนเดียวนะครับ
อ๋อ
มีทั้งหมดสองแปลง อีกแปลงหนึ่งเขากรีดไปแล้ว เพราะเป็นยาง เขาเรียกว่าอะไรอะ ยางไม่กี่ปีนะครับ ยางมันสิบห้า สิบหกปีนะครับ
อ๋อ
มัน พูดง่ายๆมันยังอ่อนอยู่นะครับเป็นยางหนุ่มนะแต่ยางแปลงนี้นะครับ
เออเอออันไหนออกดอกก็เขียวต่อเนาะ โอ้ปีนี้หน้า
มันเป็นยางแก่มาแล้ว นี่ครับ
เนี่ย
แปลงนี้ก็มียี่สิบกว่าปีนะครับ
อืม
นี่ครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ก็ หกมีดเลยนะครับ ก็ยางมันเริ่ม
ยังตัดอยู่เลยอะ
เปลี่ยนจากเพสลาดเป็นพวก
ผมเห็นทางฝั่ง
ยางมันเพิ่งผัดใบนะครับ เพราะว่าช่วงผัดใบนี่มันไม่ออก
ฝั่งบ้านผมทางนู้นนะเขาปิดกันหมดแล้วนะ
เขากรีดผ่าเลยนะครับ เนี่ย พอมันได้น้ำฝนมาครับ
นั่นเป็นยาง
เมื่อเดือนที่แล้วนะครับใบมันโกนหมดเลยไม่มีเพราะมันร่วงหมด
แต่ป้าจิตป้าจิตเขายังตัดอยู่นะอยู่พิจิตรอะ
มันผัดใบนะครับ ก็พอมันเริ่มแตกใบอ่อนครับ
อืม
น้ำยางมันก็จะหยุดชะงักการ
ใช่ใช่ครับ
ออกไปสักพักหนึ่งเพื่อต้องไปเลี้ยงใบนะครับ
อ่าใช่ใช่มีสวนมังคุด
ใบมันยังเป็นเปลี่ยนสีนะครับ มีแนวโน้มว่า หมดเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ
เออ
เขาจะปิดหน้า เนี่ยเขาพยายามเร่ง กรีดนะครับเพื่อ
อ๋อจะออกผลถึงหน้าล่าเออ
ให้มันสุดหน้าเร็วๆนะครับ เพราะว่าถ้าเปิดใหม่ฤดูฝนครับ
เออเออเออใช่
หน้ายางมันควรที่จะอยู่สูงนะครับ มากกว่าอยู่ต่ำ เพราะว่าเขาให้เหตุผลว่าถ้า มีดนะครับ
อ๋อ
มันถูกกรีดโดยที่มีเศษขี้ดินอะไรเงี้ย มีดมันจะหมดเร็วนะครับหมดคมเร็วนี่ครับ
มีดมันโดนดินนะเนอะ
นานๆเขาก็หยอดน้ำกรดไปครับ เนี่ย แล้วก็ นี่ครับ เขาปกติแล้วเขาจะ
นี่นางตัดตัดกี่โมงครับเนี่ย
ตัดสองแปลงนะครับ แปลงหนึ่งก็ประมาณ หกไร่ ห้าไร่ อีกแปลงหนึ่งก็สิบไร่นะครับเนี่ยกรีดคนเดียว
อ๋อแล้วแปลงนี้หยุดเนาะ ตัดแค่แปลงเดียว
ก็สุดยอดครับ ผู้หญิงที่กรีดยาง
อ๋อไม่ออกเนาะ
เก่งๆก็มีครับ ดูจากหน้ายางก็โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงครับผม แทบจะไม่มีแผลเลยนะครับ
อื ม
กรีดมาตั้งแต่ผมถามเขานะครับ กรีดมาตั้งแต่อายุ
อืมเออ
สิบสี่ สิบห้า นะครับ
โอ้มันไม่ออกจริงๆนะน่าแย่เลยอ่ะ
ปีนี้ก็ แกก็
คน
แตะแตะห้าสิบแล้วนะครับ ก็
เออ
<laughs> เรียนจบมาก็กรีดยางเลยนะ เพราะมีสวนยางเยอะนี่ครับ ก็เป็นพัน
มันเป็นพันธุ์อะไรไม่รู้เนาะมันทำไมถึงงั้น
หกศูนย์ศูนย์ กรีดหกมีดนะครับ กรีดสองจุดหนึ่ง ก็ถือว่าออกใช้ได้อยู่นะครับ ยางแปลงนี้ก็หยุดกรีด
อ๋อ
ไปนานนะครับ เพราะว่า เขากรีดไม่ไหวนะครับ ก็เขา เหมือนมีโรคประจำตัวครับ ก็เลยหยุดกรีดไป สามสี่ ปีครับแล้วก็เพิ่งกลับมาเปิดกรีดใหม่
อ๋อมีแบบ
ปลายเดือนพฤศจิกาเนี่ยครับเนี่ยกลับมาออกดีเหมือนเดิมครับ ก็วันนี้ก็พามาชมสวนหนึ่งที่ สวยนะครับเนี่ยเป็นฝีมือของการกรีดของ
อืม
การกรีดของผู้หญิงนะครับเนี่ย ปกติแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาถ่ายอีกทีนะครับ ในวันที่แกออกกรีดแกจะเริ่มออกกรีดประมาณ ตีหนึ่งครับเนี่ยเดี๋ยวจะพามาดูนี่ครับ แผลสวยๆไม่มีบาดนะครับ แล้วก็กรีดยางออกดี เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขาใช้มีดอะไรนะครับ มีเทคนิคการกรีดแบบไหนนี่นะครับ
โอ้โหมันหลายเหมือนกันนะน่ะ
ครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากเพื่อนๆมาเป็นแนวทางนะครับสำหรับสายที่ยังกรีด ในช่วงฤดูการผลัดใบครับ
อ๋อสรุปว่าตอนนี้เขาหาคนตัดอยู่เหรอ
กรีดพูดง่ายๆกรีดผ่าแล้งนะครับ
อ๋อ
ราคาก็ผมก็ว่าในช่วงนี้ในพื้นที่ระยองก็ไม่ได้แพงมากนะครับ
เออ เขาเอาแต่คนไทยไหมหรือเขาเอาพม่าด้วย
เหมือนทำท่าเหมือนจะขึ้น แต่ก็ กลับมา ไม่เกินยี่ไม่เกินสามสิบบาทอีกแล้วนะครับ
เออเผื่อมีคนถามก็บอกเขาว่าเออเนี่ยเขา หาคนตัดยางอยู่
หยอดน้ำกรดคนเดียวก็ประมาณ ไม่เกินชั่วโมงครับผม
อ๋อ
นี่ชิวๆง่ายๆ พอ หยอดน้ำกรดเสร็จปลดภารกิจจากสวนยางพาราก็กลับไปพักผ่อนเนี่ย
เออผมก็ไม่เออไม่รู้เหมือนกัน
วิถีชีวิตของคนกรีดยางก็จะมีเวลาว่างในช่วงกลางวันนะครับ
มันกี่ไร่อะนั่นน่ะ
ถ้าไม่นอนก็ ไปรับจ็อบก็ได้นะครับ
สิบสองไร่
โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์
อืม
กด Subscribe ด้วยนะครับผม เดี๋ยวมีคลิป เด็ดๆอีก หรือไม่ก็คลิปน้านางนี่นะครับน้าคนนี้นะครับ ตัดยางเดี๋ยวผมจะมาเปิด มาถ่ายให้ดูอีกทีว่าฝีมือการตัดยางระดับนี้นะเขา
เออเออโอ้ใช่
กระตุกยังไงใช้มีดแบบไหน
คนดูแลได้บางคนดูแลไม่ถึงนะ
นี่ครับ โอเคครับผม
แม่วงนี่ แม่วงดูแลแบบต่อเนื่องใส่ปุ๋ยตลอดตลอดนี่ก็ดี แล้วเขาก็จะอ้วก
อืม
จะได้ลูก
ครับครับ